สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องอ่าสำหรับทานได้เนะเาะเที่ยํกำลังซอกหาดินหาดอนที่อยู่ใกล้ในเมืองราคาถูกราคาย่อมเยาเป็นกันเองเนาะจ่ายเป็นกีบพอนเป็นกีบเนาะสะดวกสบายที่สำคัญห้างจากทางภูอย่างเพียงแต่150้เมตรเนาะ้านเฮือนคนซุ่มสนเต็มแบบนี้เนาะมีแต่เฮือนหลังงามงามใหญ่ๆแบบนี้เลยไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใส่งานเด้อเนาะไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใส่งาน มาตั้งเฮือนอยู่แล้วเที่ยวไปล่าไปการสะดวกสบายเนาะมาอยู่ใกล้ในเมืองใกล้ห้องล่าห้องกานเหลือจะส่งลูกส่งเต้าไปห้องทำเฮียนก็สะดวกสบายเนาะว่าจะเป็นอนุบาลปฐมมัธยมอยู่ใกล้ๆเนาะเหลือไปตลาดตารีก็อยู่ใกล้ๆเส้นเดียวกันเนาะสะดวกสบายตอนนี้ยังเพียงสมตอนสุดท้ายเด้อเนาะตอนนี้ยังเพียงสตอนสุดท้ายมาให้ทันเด้อเนาะมาให้ทันกินงามๆสูงๆแบบนี้ ซื้อต๊บตั้งเงินอยู่ได้ปับได้เลยเนะาะบ่จำเป็นต้องถมเพิ่มงามๆแบบนี้เลยเนาะลูกค้าก็เริ่มมาตั้งยาวตั้งเงินยู่หลายแล้วเนาะ